BT Premium Auto Xenon สวัสดีครับ วันนี้มาส่งงานนะครับ คันนี้เป็น Toyota Vios นะครับ ลูกค้าได้เข้ามาทำการปรับเปลี่ยน upgradeไฟหน้านะครับ เป็น projector Bi-vox 8.1 นะครับ พร้อม ballast TCX 55 วัตต์นะครับ วงแหวน BM Style นะครับ เดี๋ยวเรามาดูแสงหน้ารถกัน ไฟหรี่ครับ นี่ครับวงแหวน BM Style นะครับ เป็นไฟหรี่ ไฟต่ำครับ ไฟต่ำครับ แสงเข้มๆ cut off คมๆนะครับ สูงครับ ครับผม Bi-vox ของทางร้านเป็นสูงต่ำในตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแสงหน้ารถกัน สูงครับ ปล่อยครับ ดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถนะครับ สูงครับ ปล่อยครับ ครับผมแสงนอกและในตัวรถความสว่างไม่ต่างกันนะครับ สนใจติดตั้งงานดีๆเนียนๆ ติดต่อได้ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ทุกสาขานะครับ ให้บริหารงานโดยทีมงานช่างหมีครับ ขอบคุณครับ